สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลฮะหากพูดถึงกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกนอกจากลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดคือนักเตะคนนี้ซึ่งมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกับใครเขาสูงเกือบ2 เมตรแต่ว่าคล่องและก็พริ้วเหมือนคนสูง 170 เซนครับเขาคือ Zlatan อิบราฮิโมวิชกองหน้ากัปตันทีมชาติสวีเดนของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในฝรั่งเศสนะครับคุณผู้ชมฮะนอกจากลีลาของเขาที่เก่งขนาดเทพเรียกพ่อแล้วเขายังมีบุคลิกนะฮะที่ร้อนแรงไม่เหมือนใครซึ่งล่าสุดครับความเก่งของเขาถูกการันตีด้วยรางวัลสุดยิ่งใหญ่ชิ้นนี้ฮะ ในปี 2003 รางวัล Golden Foot หรือเท้าทองคำถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อมอบรางวัลให้แก่ผู้เล่นที่เก่งและมีบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์โดยผู้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลต้องมีอายุ 29 ปีขึ้นไปผู้ชนะจะได้ประทับรอยเท้าบน The Champions Promenade หรือถนนแห่ง Champions ซึ่งอยู่ริมทะเลในเมืองโมนาโกประเทศฝรั่งเศสและรางวัลนี้จะไม่มีการแจกเบิ้ลเพราะจะได้มีผู้ชนะหน้าใหม่ในทุกๆปีผู้ที่ได้รางวัลนี้เป็นคนแรกคือตำนานทีมชาติอิตาลีเจ้าของฉายาเปียทองคำโรเบร์โต บาจิโอและเมื่อปีที่แล้วผู้ชนะคือกองกลางจอมเก๋าทีมชาติเวลส์แห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไรอัน กิกส์สำหรับปีนี้จากผลงาน 14 ปีในการเล่นบอลอาชีพซัดไปเกือบ 290 ประตูในวัย 31 Zlatan อิบราฮิโมวิชคือผู้ชนะรางวัลเท้าทองคำ ด้วยความเก่งด้วยความรวยปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ถึงฤดูกาลละ 600 ล้านบาทมากกว่าเมสซี่และก็โรนัลโดถึง 200 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับและด้วยความแรงคิดจะพูดอะไรก็พูดไม่แคร์ใครฉะนั้นเขาเป็นบุคคลที่พิเศษมากหากเขาสู่ฮกโค้ชคนไหนโค้ชคนนั้นคือยอดคนและโค้ชคนนี้แหละครับคือโค้ชที่เชื่อว่านักฟุตบอลจะได้ดีคุณภรรยาต้องเลี้ยงสามีเหมือนสุนัขแสนน่ารัก Zlatan มีโอกาสร่วมงานกับสุดยอดโค้ชมากมายแต่มีคนหนึ่งที่เขายกย่องเป็นพิเศษโดยกองหน้าร่างยักษ์เปิดใจว่าผมชอบโจเซ่ มูรินโญ่เพราะโจเซ่เจ๋งอ่ะเขาอยากพูดอะไรก็พูดไม่ต้องสร้างภาพอะไรมากมายตอนที่เราร่วมงานกันที่อินเตอร์มิลานวันแรกที่เขาเจอภรรยาผมโจเซ่กระซิบบอกเธอว่าเฮเลนาในชีวิตคุณมีงานสำคัญคือเลี้ยงข้าว Zlatan ให้เขานอนเยอะๆทำอะไรก็ได้เขามีความสุขเดี๋ยวผลงานเขาดีเองแหละ เมื่อภรรยายอมให้ความร่วมมือเลี้ยงดู Zlatan แบบที่มูรินโญ่ขอร้องนั้น 3 ปีกับอินเตอร์ Zlatan ซัดไปกระจุย 66 ลูกคว้ารางวัลดาวยิงสูงสุดในปี 2009 ถูกยกย่องให้เป็นนักบอลต่างชาติที่เก่งที่สุด 2 ปีซ้อนได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกอิตาลีอีก 2 ครั้งและที่สำคัญพาอินเตอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดอิตาลี 3 สมัยซ้อน พรุ่งนี้จัดจ้านแน่นอนฮะเราจัดไปคำคมคำแรงสไตล์ของ Zlatan อิบราฮิโมวิชที่คุณฟังแล้วคุณจะขำอึ้งแล้วก็ทึ่งประมาณว่าเฮ้ยคิดมาได้ยังไงแล้วเฮ้ยกล้าพูดออกไปได้ยังไงพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นจัดไปในช็อตเด็ดกีฬาแชมป์สวัสดีครับ